สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วครับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะแล้วก็เป็นรถครอบครัวนะฮะและเป็นรถบ้านด้วยนะครับสำหรับตัว Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันยี่สิบ นะนะครับต้องบอกก่อนว่า Sienta เนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะมีอยู่ สอง รุ่นย่อยนะฮะคือ หนึ่งจุดห้า จี ตัวรองท็อปและก็คันนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า วี นะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวรองท็อปนะฮะในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะนะครับอย่างแรกที่มองเห็นได้ชัดก็คือไฟหน้านะครับเมื่อกี้นะอ่ะย้อนกลับไปดูหน่อย ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วนะฮะนี่โปรเจคเตอร์นะครับสองดวงแล้วก็มี แอล อี ดี นะครับสวยอยู่มีไฟตัดหมอกให้นะครับแล้วก็ประตูจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายและขวานะนะครับคันนี้ได้เป็นสีดำสนิทเลยเจ้าของเดิมดูแลสีดีมากนะคันนี้ผมบอกเลยนะครับใครได้ไปผมยินดีด้วยเลยนะคันนี้นะครับมินิแวนขนาดเล็กนะนะครับแล้วก็ด้านในมีจอกลางนะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้นะนี่จอกลางมีให้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูปุ๊บนี่มันจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งพี่นะครับโอ้โหสวยสุดจริงๆนะด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า จี ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นไฟหลอดนะครับก็สว่างพอๆกันนะฮะแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมใส่ในโลโก้ ตัวที่เป็นไฮบริดมาให้ด้วยนะครับจริงๆไม่ใช่ไฮบริดนะ Sienta ไม่มีไฮบริดนะครับมีแค่สองรุ่นแค่นั้นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง push start นะครับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคืออ่านี่นะแล้วก็ตัวท็อปได้เบาะหนังนะครับตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า จี ได้เบาะผ้า นะฮะนี่ นะตัวเปิดสไลด์ไฟฟ้านะฮะสองฝั่งแล้วก็ push start นะครับนะฮะ นี่โอ้โหสวยกิ้มจริงคันนี้ได้กล้องสามร้อยหกสิบนะครับตัวที่เป็น ตัวเริ่มต้น หนึ่งจุดห้า จี นะฮะจะไม่ได้กล้องมานะครับนี่โอ้โหกิ๊บจริงๆพี่คันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่นะผมว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่ ออกแบบมาคล้ายๆรถที่มาจาก นำเข้าของญี่ปุ่นนะครับแต่ไม่ใช่และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เจ้าของเดิมใส่มาคือล้อนะฮะล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ นี่ผมให้ดูแล้วกันมา สิบเจ็ดนิ้วจะเป็นของตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะเอ้ยมันมีชุดแต่งตรงนี้อีก โอ้โหใส่มาให้สวยเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวผมเปิดตัวให้ดูนะครับมาดูตรงนี้ก่อนปุ๊บ ล้อของ ที อาร์ ดี นะ ดุมล้อใช่นะครับและด้านในล้อก็ใช่นะนะครับตอนแรกผมคิดว่าไม่ใช่ นี่ด้านในนะสัญลักษณ์ที่เป็นตัวสีส้มนะฮะเห็นไหม นะตัวนี้นะฮะ ที อาร์ ดี นะ นี่โอ้โห กิ๊บจริงๆตรงรุ่นนะ หาของเก่งมากผมบอกเลย เจ้าของเดิมหาของเก่งมากและของแพงอีกอย่างหนึ่งก็คือยางตัวนี้นะฮะสอง สองศูนย์ห้าสี่สิบห้าสิบเจ็ดตัวนี้เป็นของ Pirelli ครับ นี่สัญลักษณ์นี้นะโอ้โห สุดจริงๆไม่ทำให้ผิดหวังนะ สวยจริงๆคันนี้นะครับหาอยู่ ผมว่าถ้าเจอคันนี้ต้องเอานะฮะนี่เล็กๆน้อยๆนะนะครับ detail เล็กน้อยเจ้าของเดิมก็ใส่มานะฮะ ที อาร์ ดี เหมือนกันนะครับสวยจริงๆคันนี้นะหาอยู่ผมว่าต้องมาดูคันนี้ก่อนแล้วล่ะนะครับออกห้างอยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะเพชรยนต์ขายอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะหายไปรวมๆประมาณ สามแสน ครับคันนี้นะครับแล้วก็เจ้าของเดิมนะฮะใส่เรื่องตัวเขาเรียกว่าคล้ายๆตัว blind spot นะจริงๆไม่ใช่มันจะเป็นไฟกระพริบ นะฮะไฟกระพริบข้างๆนะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเอ๊ะนี่คือภาพรวมก่อนนะ <laughs> ภาพรวมก็เจ๋งสุดแล้วนะสำหรับคันรุ่นนี้นะนะครับหาอยู่ผมว่าไม่ผิดหวังนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่น นะคันนี้นะครับป้ายทะเบียนเดิมเจ้าของเดิมขอคืนนะครับนะเจ้าของเดิมขอคืนคันนี้ได้กล้องรอบมานะฮะกล้องสามร้อยหกสิบนะนี่ นะอันนี้คือเดิมโรงงานนะกล้องสามร้อยหกสิบนะครับเดิมโรงงานนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ อันนี้ทีเด็ดผมบอกเลยทีเด็ด นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะชัดกว่าช่วงล่างนะเป็นของสตรัทปรับเกลียวนะเป็น S ได นะครับ เห็นไหมเอ่ย ไหนนะ ปึ๊บ มันไม่เห็นนะพี่นะ <laughs> แต่ผมบอกเลยเป็นเป็นสตรัทปรับเกลียวครับ ของ S ได นะนะฮะ ชุดนี้เนี่ย รวมๆสามหมื่นนะ นะครับสามหมื่นบาทเลยพี่ เดี๋ยวดูนี้ก่อน นะ ผมก็พยายามให้ดูนะ <laughs> เพราะมันอยู่ข้างล่างนะฮะมันต้องมุดเข้าไปดูนี่ ขดแดงเห็นขดแดงแล้วกันนะมันคือสตรัทปรับเกลียวนะครับสตรัทปรับเกลียวนะสี่ต้นพี่ของ S ได นะ สามหมื่นบาทนะฮะโช้คสามหมื่นล้อก็โอ้โหหลักหมื่นนะผมว่าล้อน่าจะมีสองหมื่นนะนะครับยางเพียวรี่อีกนะฮะชุดนี้เนี่ยเต็มลำผมบอกเลยคุ้มสุดๆนะใครได้คันนี้ไปนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะหล่อด้วยเอ่อเหมือนกับเป็นรถซิ่งด้วยนะนะครับเป็นรถครอบครัวนะฮะได้ของค่อนข้างคุ้มเลยแล้วก็เดี๋ยวมันมีเรื่องของการปรับเบาะตรงนี้นะฮะนี่ผมว่าเขาออกแบบมาดีนะนะครับออกแบบมาดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะมา คันนี้เนี่ยห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะออกห้างอยู่แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันก็ถือว่าหายไปรวมๆสามแสนนะฮะก็โอเคเลยแหละนะฮะราคาดีนะแล้วก็ได้โอ้โหผมจริงๆจริงๆได้คุณภาพตัวรถก็โอเคแล้วนะนะครับแต่ในเรื่องของตัวราคาแล้วก็ของที่ได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มเกินนะครับ พยงพยางก็ให้มาอ่ะมาดูภายในกันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะตัวนี้ตรงรุ่น นี่นะสแตมป์ตัวเซนต้าด้วยนะครับเบาะหนังตรงรุ่นเลย นะฮะของเดิมที่เป็น หนึ่งจุดห้า จี ตัวนั้นจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่วันนี้ หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปได้เบาะหนังมา push start นะฮะได้มาแล้วก็ประตูเปิดปิดไฟฟ้าสองฝั่งนะครับให้มานะฮะ ตัวนี้แผงประตูนะครับสวยเดินด้ายสีส้ม เดิมๆเลยนะเซนต้าจะเป็นสีนี้พี่นะครับกระจกลงไฟฟ้านะออโต้คนขับ พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock มีมาให้ กับบันไดขึ้นลงสวยเบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะตัวนี้นะนะครับ แล้วก็พยางที่เป็นพรม diamond cut นะครับมีมาให้ แอร์แบ็กรู้สึกจะมีหนึ่ง สอง เสาเสาไม่มีนะนี่มีสองใบพี่แอร์แบ็กสองใบนะนะครับ นี่ภายในห้องโดยสารผมว่ากว้างนะนะครับแล้วก็ขับสนุกด้วยเมื่อวานได้ test มานะฮะจอเดิมของโตต้านะครับ แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับในขณะที่ หนึ่งจุดห้า จี ตัวเริ่มต้นนะเป็นแอร์มือหมุนนะครับเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยคันนี้เครื่องเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัว Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า นะครับเอ่อผมจำรหัสไม่ได้เดี๋ยวไปดูรหัสกันตัวหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับเกียร์ ซี วี ที นะก็ถือว่า smooth อยู่นะฮะอ่ะผมเข้ามานั่งในตำแหน่งคนขับแล้วสตาร์ทครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ กุญแจของ Sienta จะเป็นเอกลักษณ์นะสำหรับตัวท็อปนะฮะจะมีที่เปิด สไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับในขณะที่ตัว หนึ่งจุดห้า จี จะเป็นดอกไขนะครับเป็นดอกนะไม่ใช่ keyless นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของสไลด์ไฟฟ้าหนึ่งฝั่งแค่นั้นเองนะฮะอ่ะนี่หน้าจอ ก็เครื่องเสียงโอเคเลยคันนี้นะครับ นี่โอ้โหสวยมาดูตรงหน้าจอนะฮะแดชบอร์ดนะครับเลขไมล์ที่ปรากฏนะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล นี่ชัดๆปึ๊บ นะไฟโชว์อื่นไม่มีนะนะครับเปิดแอร์นิดนึงร้อน <laughs> นี่นะครับ ปรับออโต้ได้นะนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิแต่ยังไม่แยกซ้ายขวานะครับ นะฮะก็ด้านล่างมีที่ใส่ของให้เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เกียร์ตำแหน่งเกียร์ค่อนข้างชัด นะฮะเล่นเป็นโหมดของ manual ก็ได้นะนี่ นะครับ paddle shift ไม่ได้มีมาให้นะ นะฮะก็พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะควบคุมเสียงลดเสียงอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย นะฮะก็ถือว่าเล่นเล่นง่ายนะนะครับเล่นง่ายอยู่ ปึ๊บดูหน้าจอหน่อย นี่หน้าจอก็จะมีประมาณนี้นะครับใส่เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะฮะแล้วก็ด้านบนแผงคอนโซลนะ ก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวรถอ่ะนี่ มีที่ใส่ของเก็บของด้วยรีโมงรีโมทนะฮะมีมาให้ครบนะนะครับ นี่ นะฮะของโตต้านะฮะสแตมป์โตต้าเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นควบคุมหน้าจอด้านหลัง นะฮะควบคุมหน้าจอด้านหลัง นี่ ให้มาครบนะนี่โตต้าเหมือนกัน นะฮะครบพี่คันนี้ สวยแล้วก็เก๊ใส่ของ นะฮะสมุดคู่มือการใช้ยังอยู่ที่วางแก้วนะใส่ยติได้นะครับสองฝั่งเลย นี่รถครอบครัวแท้ๆพี่ นะสวยๆคันนี้หาอยู่ผมว่าไม่ผิดหวังนะไฟแล้วก็ ไฟนี่เปลี่ยนเป็นหลอดสีอ่าสีขาวมาให้แล้วนะฮะมีกระจกให้ไม่มีไฟให้นะกระจกมองหลังนะฮะลูกค้าเดิมใส่เพิ่มมานะครับ นะปกติมันจะเป็นก้านโยกเนี่ยแต่นี้พอใส่ไฟอ่า ตรงนี้นะมันจะมองเป็นมุมกว้างได้ก็โอเค นะฮะฝั่งนี้เหมือนกันไม่มีไฟให้นะมีกระจกให้นะอ่ะสภาพประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟไว้รอเลยนะจะได้เห็นกันนะครับปึ๊บ นี่แล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาถังไว้รอมาดูแถวสองกันไฮไลท์จะอยู่แถวสองพี่นะครับไฮไลท์อยู่แถวสอง รถครอบครัวนะฮะ ความสุขสบายนะฮะสำหรับ แถวสองเป็นเบาะเชื่อมต่อนะฮะหกสิบสี่สิบนะครับไม่ใช่เบาะแยกนะนะครับนี่นี่คือแถวสองนะนะครับการนั่งผมว่าก็สบายนะฮะ นี่ โอ้โหพื้นมันเรียบนะ นะครับพื้นมันเรียบแล้วก็เบาะ แถวสองตัวนี้ปึ๊บ อ่ะผมเอาขึ้นเนี่ยสภาพเต็มๆมันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเอ่อนั่งกันสองคนสามคนเบียดๆหน่อยนะครับแต่ไปได้หมดพี่นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่มีจอกลางให้ด้วยนะครับ นะฮะหน้าจอกลางแล้วก็แอร์นะฮะด้านหลังนะครับไม่มียันไม่มีหลาพี่สวยทุกจุดเลยนะผมบอกเลยคันนี้นะครับไม่ผิดหวังนะฮะแล้วก็แถวสาม นี่การเข้าสู่แถวสามนะฮะไม่ยากนะนะครับอันนี้คือประตูสไลด์ไฟฟ้าเข้าสู่แถวสามปุ๊บจังหวะเดียวพี่ปุ๊บเด้งขึ้นเลย นะฮะแล้วก็เข้าสู่แถวสาม นี่นี่คือเบาะแถวสามนะครับ แล้วก็มีผมว่าเอ่อระดับ ศีรษะกับตัวหน้าต่างนะพอดีกันนะครับไม่อึดอัดนะเบาะด้านหลังมีสองตัวนะฮะ เขาออกแบบมาค่อนข้างโอเคเลยนะเขาพับคือเวลาออกแบบมาแล้วเนี่ยมันจะพับอยู่ใต้เบาะ แถวนั่งนี้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะปิดสไลด์ไฟฟ้าก่อนปุ๊บ นี่นะกระจกเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะนี่โอ้โหให้มาค่อนข้างสวย แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ไฟท้ายเป็นอย่างนี้ นะครับโอ้โหมีไฟด้านล่างด้วยสัญลักษณ์มีตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะครับนะฮะตัวนี้ล้อได้ล้อ ที อาร์ ดี ได้ช่วงล่างของ H Drive นะครับนะฮะสตัดปรับเกลียวนะ H Drive นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัว V อ่ะดูฝาท้ายปุ๊บเปิดฝาท้ายขึ้นมาละ นี่ โอ้โหพี่เอ้ยคันนี้ สุดจริงๆผมบอกเลย หาอยู่ให้ไวนะฮะช่วงล่างแบบนี้นะครับได้ล้อแต่งแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังมีที่วางของเพิ่มเติมนะฮะนะครับมีถาดรองท้ายให้ นี่ไฟเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยนะนะครับเจ้าของเดิมว่าดูแลดีจริงๆแล้วก็แต่งรถเป็นด้วยนะนะครับไม่เลอะเทอะนะ นะครับดูเป็นแนวสปอร์ตดีนะนะครับดูเป็นแนวสปอร์ตเลย สวย กระจกเดิมโตต้านะครับแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมสวยนี่พี่ดู เม็ดอาร์คครบทุกจุดนะครับด้านหลังสวย นี่โอ้โห กิ๊บทุกจุดผมบอกเลยนะฮะ มาดูการพับเบาะนะครับของเบาะนี้กันนะนะครับพอพับเบาะนี้ไปเนี่ยด้านหลังมันจะเหลือพื้นที่ให้ใส่สัมภาระเพิ่มเติมเพิ่มเติมนะฮะก็คือไปสี่คนได้สบายๆพร้อมสัมภาระนะฮะแต่จะไปเจ็ดคนก็ได้นะฮะก็หวังสัมภาระเพิ่มเติมในส่วนของด้านหลังนู้นนี่เอาหรือต่อเป็นทูเล่ด้านบนก็ได้นะนะครับมาวิธีการนะฮะดึงสลักตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ผลักเข้าไป นี่ผมใช้มือเดียวเลยนะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะครับปุ๊บ โยกมันขึ้นไป ให้มันอยู่ในตำแหน่งราบ ปุ๊บ นี่แค่นี้ นะครับแล้วเราก็ไปดึง เบาะด้านหลังมา ดึงกลับคืนมาปุ๊บ นี่ลงล็อกแล้วเรียบร้อย นะฮะง่ายๆพี่นี่นะโอ้โหผมว่าเขาออกแบบมาดีมากเลยนะสำหรับตัว Sienta นะครับ ออกแบบมาดีมากแล้วก็ด้านหลังจะเป็นพื้นที่อย่างนี้ นี่นะพื้นที่กว้างๆนะครับ วางตู้เย็นขนาดเล็กยังได้เลย นะฮะพื้นที่เยอะจริงนะฮะกระเป๋าเดินทางผมว่าได้ประมาณสักสองใบใหญ่ๆนะเดินทางต่างประเทศนะพร้อมกับใบเล็กๆได้อีกใบหนึ่งนะนะครับ นี่ค่อนข้างกว้างขวางนะผมว่าผมผมว่าเขาออกแบบมาดีมาก นะ โคตรดีเลยเนี่ยโอ้โหชื่นชมชื่นชมการออกแบบของเอ่อ Sienta คันนี้นะฮะ นะครับไม่แตกต่างกับตัว Honda Freed เลย นะครับตัวนี้ออกแบบมาผมว่าโอเคเลย นี่นะแต่ Freed เขาเป็นพื้นที่ เป็นเบาะแยกนะนะครับแต่ตัวนี้เป็นเบาะเต็มนะฮะเบาะแยกดีไงเวลามีเด็กๆนะนะครับเวลาเป็นมันคือรถครอบครัวอยู่แล้วล่ะ Freed นะครับเบาะแยกคือน้องๆหนูๆสามารถเดินผ่านเข้าไปข้างหลังเบาะที่สามได้แค่นั้นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะโอ้โห นี่ผมชอบมากเลยเขาใส่ใจในรายละเอียดนะตัวนี้นะ นะหาของตรงของแต่งเล็กๆน้อยๆนะฮะมาให้ สวยจริงสวยจริงพี่คันนี้นะครับหาอยู่ ผมว่าไม่ผิดหวังนะนะครับ ผ่อนประมาณเก้าพันหนึ่งหมื่นนะแผ่นเพจครับผม เอ่อผลิตศูนย์หกมิถุนายนนะฮะปีสองพันยี่สิบนะครับ เลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง สอง เอ็น อาร์ นะนะครับ เอฟ อี ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับของ เอ่อ Toyota Vios นะฮะ กุญแจเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะไม่แน่ใจว่ามีดอกเดียวหรือสองดอกนะครับ นี่โอ้โหเซคเพจกับบันไดนะพรม diamond cut เดิมๆสวยๆพี่คันนี้ สวยๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับกระจกบานหน้าเดิมนะฮะโตโยต้า นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะฮะนี่ สวยอย่างนี้เลยพี่นะครับรมดำนิดๆนะดูดุดุหน่อยนะเพราะรถมันดำล้วนแม็กดำอีก นะฮะโลโก้ โอ้โห มาดูห้องเครื่องครับ ผมใช้มือค้ำไว้ด้วยกันนะนี่ห้องเครื่องนะฮะ เดิมๆนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่เดิมนะฮะซีลกาวอยู่เต็มทั้งฝา นะครับฟิล์มใสยังอยู่นะ นะครับน็อตฝาหน้าไม่ขยับนะครับ ฉนวนกันความร้อนแน่นๆ firm ๆฝั่งนี้เหมือนกันไม่ขยับนะ ลูโกเมตอาร์คฟิล์มใสยังอยู่ พี่โอ้โห กิ๊บจริงๆคันนี้เสียงเครื่องยนต์นะฮะ วี วี ที ไอ Duo นะฮะ ประเก็นฝาสูบฝาวาล์วแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มครับคานบนหม้อน้ำพี่ นี่ คุ้มสุดผมบอกเลยคุ้มสุดแล้วคันนี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงล่างก็คุ้มเลยนะนะครับช่วงล่างล้อของแต่งภายในนะฮะโคมไฟหน้าพี่ดู โอ้โห สุดจริงๆคันนี้นะครับมา ราคาอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับรถบ้านนะครับ นะใครหารุ่นนี้อยู่มาดูที่นี่ก่อนนะพี่อาจจะชอบก็ได้นะครับผมว่าจบคันนี้เลยแหละนะครับอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้นะ เอ่อ Toyota Sienta หนึ่งจุด ห้า วี นะตัวท็อปสุดนะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับตกแต่งอะไรมาบ้างนะฮะโคมไฟนะฮะรมดำนะผมโคมไฟรมดำนะล้อ ที อาร์ ดี ครับนะสี่วงขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับนะฮะยาง Pirelli นะฮะสอง ศูนย์ ห้า สี่ สิบห้า สิบเจ็ดนะโอ้โหแค่นี้ก็ล้ำแล้วนะนอกจากนั้นยังมีช่วงล่างนะที่เป็นตัวของโช้ค S S ไดนะนะครับเป็นสตรัทปรับเกลียวสี่ต้นครับ นะฮะปรับสูงต่ำได้ปรับหนืดปรับแข็งอ่อนได้ นะฮะแล้วก็ด้านหลังไฟท้ายพรมดำนะตกแต่งสติ๊กเกอร์ตัว ที ดี ด้วยนะครับโอ้โห เขาแต่งเป็นพี่ <laughs> เขาแต่งเป็นและแต่งถึงด้วย นะสวยจริงคันนี้ส่วนภายในเดิมๆที่ตกแต่งมาก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะฮะอันนี้มีอยู่แล้วนะนะครับแล้วก็ จอกลางมีให้อยู่แล้ว push start นะฮะมีให้เบาะหนังนะครับนะเจ็ดที่นั่งแท้พี่คันนี้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะต้องขอบคุณด้วยนะฮะนะขอบคุณคุณลูกค้าเดิมด้วยนะครับโอเคไว้มานี้นะนะครับสนใจเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะประจำอยู่นี่ครับผมนะฮะเบอร์โทรด้านล่างศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับนะแล้วก็ช่องทางของไลน์แอดนะครับ เอส ไอ หกหก บี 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 ครับหกหก บี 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 คันนี้ นะฮะแคปรูปแล้วก็ส่งรายละเอียดมาได้เลยนะฮะผมรออยู่ครับผมที่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ